สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักนกเขาใหญ่นะครับผมนะครับ อยู่กับโหมดนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับผมนะครับ สำหรับนก เขาเอาไว้ นะครับ ในร่มนะครับ ผมว่าเจอแดดนะครับ ต้องเอามาอาบแดดนะครับ ผมเห็นบ่ครับสังเกตป่ะครับ เขาเจอแดดเขาก็จะเอาปีกขยายนะครับ ประมาณนี้ ครับพอสมควรนะครับเพราะเขาอาปากเศร้าๆห่มๆแล้วก็ เก็บนะครับผมนะครับนั่นครับเห็นบ่ นะครับสำคัญนะครับแดดนะครับ จะลงอาบกันทั้งสี่นะครับผม นะครับมีเสียงนก เนี่ย ตัวนี้เป็นนกนะครับ ผมเพาะเองกับมือนะครับผมนะครับ เป็นนกลูกเจ้าด่างนะครับ ด่างที่ว่าคู่อ่างนะครับแต่มีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ตายแต่ตัวนี้ก็ ว่านิ้วมันใหญ่ดีนะครับน่าจะเป็นตัวผู้บ่นะครับ อาจารย์ ท่านไหนนะครับที่ พอจะเบิ่งออกนะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยครับว่านะครับ นกเจ้าด่างนะครับพ่อเขานี่คู่อ่างนะครับ พ่อเขาคู่อ่างเลยนะครับ หรือจะเป็นตัวเมียครับ เหมือนจะคู่แต่ไม่คู่นะครับ ตัวเมียครับผม สงสัยตัวเมียนะครับ ครับ นกทุกตัวนะครับผม เจอแสงแดดเขาจะลงอาบแดดแบบนี้นะครับผมเนาะนะครับ เพื่อทายขนแล้วแล้วเขาจะให้ขนเขานะครับเงางามนะครับผมนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมบ่าวเกศนกเขาใหญ่เนาะกราบขอบคุณนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมเนาะนะครับ สวัสดีครับ